ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเจริญพรท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับรายการเรื่องเล่าพระบาลี วันนี้ก็มากับลูกเณรวีระ หัวข้อที่จะพูดคุยในวันนี้คือเรื่องนายสุมนะมาลาการ สุมนะแปลว่าดอกมะลิ มาลาการแปลว่าพวงดอกไม้ สุมนะมาลาการนั้นมีหน้าที่ต้องทำสวนดอกไม้ส่งเจ้าเมืองส่งพระราชา แต่มาครั้งหนึ่ง เขาตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ว่าเออวันนี้ขอทำบุญเถอะ <laughs> นะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเขาเหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร น่าติดตามอย่างไร สุดท้ายข้อคิดจะเป็นอย่างไรเบื้องต้นนะฮะ ได้ติดตามจากลูกเณรวีระได้เลย
เรื่องนายสุมนะมาลาการ มีนายมาลาการคนหนึ่ง ชื่อสุมนะ นำดอกมะลิไปทูลเกล้าถวายพระเจ้าพิมพิสารในทุกเช้า วันหนึ่ง ขณะนายสุมนะมาลาการกำลังจะเข้าไปถวายดอกมะลิในพระราชวังนั้น ก็ได้เห็นพระศาสดา มีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อม ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสี เสด็จเข้าไปบิณฑบาต เขาเห็นพระศาสดา แล้วเกิดศรัทธา มีความต้องการจะนำดอกไม้ที่นำมาทูลเกล้าถวายพระราชา ทูลถวายพระศาสดา เขาได้ตกลงใจว่า แม้ว่าพระราชาจะฆ่าเขา หรือว่าจะขับไล่เขาออกจากแว่นแคว้น เขาก็จะไม่นำดอกมะลิไปทูลเกล้าถวายพระราชา เมื่อคิดเช่นนี้แล้ว ก็ได้ซัดดอกมะลิไปที่เบื้องบนพระเศียรที่เบื้องหลัง ที่ทั้งสองข้างของพระศาสดา ดอกมะลิที่ซัดขึ้นไปนั้นล่องลอยอยู่บนอากาศ ดอกที่อยู่เหนือพระเศียรได้รวมตัวกันเป็นเพดาน ส่วนดอกมะลิที่ซัดไปทางสองข้างของพระศาสดาได้รวมตัวกันเป็นกำแพงดอกไม้ ดอกมะลิเหล่านี้ติดตามพระศาสดาในทุกที่ที่เสด็จไป และเมื่อพระศาสดาทรงหยุดประทับยืน ขณะที่พระศาสดาเสด็จโดยมีดอกมะลิลอยเคลื่อนไหวติดตามไป มีพระฉัพพรรณรังสีเรืองรอง สวยงาม งามฉายออกมาและติดตาม ด้วยพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากนั้น ประชาชนเป็นจำนวนมากมาย ทั้งในเมืองและนอกเมืองราชคฤห์ก็ได้ออกมาจากบ้านมาถวายบังคมพระศาสดา นายสุมนมาลาการเห็นเช่นนั้น ก็เกิดปิติปราโมทย์อย่างล้นพ้นภรรยาของนายสุมนมาลาการ ได้เข้าไปเฝ้าพระราชา กราบทูลว่า นางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสามีของนาง ซึ่งไม่ยอมนำดอกไม้ไปทูลเกล้าถวายพระองค์ แต่กลับนำไปบูชาพระศาสดา และบอกว่า กรรมที่เขากระทำ จะเป็นกรรมดีก็ตาม จะเป็นกรรมชั่วก็ตาม กรรมนั้นจงเป็นของเขาผู้เดียว คุณโยมทุกท่านรู้หรือไม่ครับว่า พระราชา เมื่อทรงสดับสิ่งที่ภรรยาของนายสุมนมาลาการ กราบทูล พระองค์ทรงคิดอย่างไร ติ๊กตอก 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 แทนที่พระองค์ จะทรงโกรธ พระองค์กลับทรงปลื้มพระทัย พระองค์ได้เสด็จออกมาทอดพระเนตรภาพมหัศจรรย์พันลึกนั้น และได้ถวายบังคมพระศาสดา พระราชาได้ถือโอกาสนี้ ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระศาสดา และภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย หลังจากเสร็จภัตกิจแล้วพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ได้เสด็จกลับวัดพระเชตวัน และพระพระราชาก็ได้ตามทรงเสด็จพระศาสดาแล้วเสด็จกลับพระราชวัง จากนั้นมีรับสั่งให้ไปนำตัวนายสุมนมาลาการเข้าเฝ้าแล้วพระราชทานช้างแปดตัว ม้าแปดตัว ทาสชายแปดคน ทาสหญิงแปดคน เครื่องประดับใหญ่แปดอย่าง เงินแปดพันกะมหาปณะ นารีนางแปดนาง และบ้านสวยแปดตำบล ที่วัดพระเชตวัน พระอานันทเถระ ได้ทูลถามพระศาสดาว่า นายสุมนมาลาการ จะได้วิบากผลจากการกระทำกรรมดีในวันนี้อย่างไรบ้าง พระศาสดาตรัสตอบว่า นายสุมนมาลาการได้บูชาพระองค์ โดยไม่เยื่อใยในชีวิตเช่นนี้ จักดำรงอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จักไม่ไปสู่ทุคติตลอดแสนกัป นี่เป็นผลของกรรมนั้น ภายหลังเขาจักเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าสุมนะ หลังจากที่พระศาสดาเสด็จถึงพระเชตวัน เขาสู่พระคันธกุฎี ดอกมะลิเหล่านั้นตกลงที่ซุ้มพระทวาร ในเวลาเย็นภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงการกระทำอันยิ่งใหญ่ และอาจหาญของนายสุมนะมาลาการ และผลทันตาเห็นของการกระทำนั้นพระศาสดาเสด็จมาตรัสกับภิกษุเหล่านั้นว่า อย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ความเดือดร้อนในภายหลังย่อมไม่มี มีแต่สมณะเกิดขึ้นเมื่อระลึกถึง เพราะการกระทำกรรมใดกรรมนั้น อันบุคคลควรทำ คืนนั้นเมื่อแสดงธรรมพระศาสดาได้ตรัสธรรมบท พระคาถาว่า บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง เป็นผู้เอิบอิ่มมีใจดี ย่อมเสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นแล อันบุคคลทำแล้วเป็นกรรมดี เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลง การตรัสรู้ธรรมได้บังเกิดแก่สัตว์แปดหมื่นสี่พันตัวเจริญพร
เอาสาธุ <coughs> ก็จากเรื่องนี้นะคุณโยม เราก็จะเห็นภาพถึงการบูชา ซึ่งเรียกว่าบูชาสูงสุดเลยก็ว่าได้ เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการพุทธบูชาด้วยดอกไม้ที่หอมก็คือสุมนะ คือดอกมะลิของนายสุมนะมาลาการ จากการที่เอาชีวิตเดิมพันในการทำการบูชานี่แหละ ถือว่าเป็นการสร้างบารมี เรียกว่าทานบารมีก็ได้อย่างสูงสุดเนี่ย ไม่เห็นแก่ชีวิตแล้ว เห็นแก่การทำบุญ เป็นอย่างนี้ปุ๊บ โอ้โห พุทธพยากรณ์มาเลยว่าจากไม่ไปสู่ทุกขติเลย ตลอดแสนกัปแล้วในภพชาติสุดท้ายจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งผู้ที่ทำอย่างนี้ในสมัยพุทธกาลเองก็ไม่ได้เยอะนะ ชนิดที่ว่าไม่เห็นแก่ความตาย ขอให้ได้ทำบุญ <laughs> แต่ก็ขึ้นอยู่กับจริต ขึ้นอยู่กับอัธยาศัย ขึ้นอยู่กับจิตใจในตัวนะฮะ ของใครก็ของท่าน แต่เรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้ว ทำให้เราเห็นภาพว่าเนี่ย พระพุทธองค์ นายสุมนะมาลการ พระราชา สุดท้ายก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ประกาศว่าเออ สุมนะมาลการทำดีแล้ว พระราชาเองก็อนุโมทนา เพราะพระราชาเองก็เป็นคนดีเป็นสัมมาทิฏฐิไงนะ ส่วนใน ทางตรงข้ามภรรยาซึ่งศรัทธาไม่สมบูรณ์มีความกลัวรักตัวกลัวตายก็อ่ะเป็นตุเป็นตะไปก็ถือว่าดิ้นรนตามธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่ถือว่านางทำผิดนะแต่นางมีศรัทธาแค่นั้นมีทิฏฐิแค่นั้น แต่ในมุมของนายสุมาณะมาลาการนั้นก็เป็นต้นบุญต้นแบบว่าผู้ที่ เลื่อมใสพระรัตนตรัยทำความดีชนิดที่ว่าไม่กลัวตายเนี่ยอานิสงส์ก็จะเป็นอย่างไร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะเราก็อาจจะไม่ถึงกับนายสุมาณะมาลาการก็ได้ เอาแค่ทำทานหรือศีลนั่งสมาธิให้เป็นนิสัยเนี่ยให้ปลื้มฟังธรรมอ่านพระไตรปิฎกสวดธรรมจักรนั่งสมาธิสติสบายสม่ำเสมอสังเกตนั่งสมาธิไปให้ใสให้สว่าง ชีวิตของเราก็ จะไม่ไปทุกขติเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีพระนิพพานเป็นที่ไปเหมือนกัน วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับลูกเณรวีระนะครับที่มาเล่าเรื่องนายสุมาณะมาลาการให้ฟังก็ขอเจริญพรทุกท่านขอเจริญรุ่งเรืองในธรรมยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะ